เอา
ลองดึงอีกเบิ่ง
ดึงอีกเบิ้ง พุ่นขั้นนั้นก็ดึง สองขั้นเลยบาดนี้ อยู่บ่ อยู่ โอ้ ตัวงามจ้ะ ปลากระแยง
แม่น
โอ้ย ห่วย คันรุ่นนี้ บาง 10 ตัวนี่เนาะ ต้มใส่ผักกะแยงไหม พูด
นั่น 30 กว่าโต
อัน
ผู้เฒ่าอยู่
ผมว่าอาสางต้มคือเอียน เขาต้มเอียนไหม
โอ้ ครับ
น้ำแดงๆ ไหม
เออ ได้ แต่
นี่แซ่บเนาะ
ปรุงน้ำซุปก่อน
อันแม่นอยู่ ขั่วเครื่องไหม
เออ ขั่วเครื่อง ปรุงน้ำซุปมันได้ก็ ถ้าสิกินก็เอาปลาลง
พูน พูน ทางนั้นเอาอีกแล้ว